เอาอยู่
ดูขวัญ
พอเดี๋ยวไม่มากไปไหน เฮ้ยแม่หนูอยากนอนตรงนี้ทั้งคืนเลยอ่ะ
โอ้ย
เหรอโอ้
ดูดีคะเล่นน้ำฝนกันเนี้ย
ได้ไหม
ฝนก็ตกเลย
ไปซื้ออะไรมาใหม่นะ เสียรู้
เฟรนช์ฟรายกับบอลตรง
ฟ้าจะโดด
โดดไปเลย โดดไปเลยอันนี้คือของหนูของหนู
<laughs>
หนูไป
รับน้ำหนักกับป๊าได้แสดงว่าผ่านละ <laughs> โอ้สำลัก
กำลังหนัก
โยโย
ไป
โยเออ ไป
เขาฝันหนึ่ง
เอาเฟรนช์ฟราย <laughs>
เขาพี่ลองขึ้นดิ
อย่าเพิ่งขึ้นหนูจะกระโดดอ่ะ ของขวัญยังไม่กระโดดเลย
ให้ท็อปปิ้งขึ้นหน่อย
พี่ลองขึ้นเลย
นอนสบายหนูอยากนอนหลับตรงนี้ทั้งคืนเลยอ่ะ
<laughs>
ยืนเรามา
อ่ะรีวิวดิ
แม่ตอนกลางคืนแม่ยกหนูแล้วก็ปล่อยลงน้ำเลยสิแล้วก็พลิกของขวัญ
เออ ได้เดี๋ยวจัดให้
ว้าว
<laughs>
เอ้าเราจะหมุนของขวัญนะครับเริ่มหมุนของขวัญ
เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ให้นะ
หมด
ของท็อปปิ้งของขวัญมีช่อง YouTube นะ
อ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ห้องไหน
ของขวัญอยากคือรีวิว
อ้อ อ้อโต อ้อโตของขวัญเลย ง่ายๆ
แม่มีช่องแบบหนูมีช่องแบบครอบครัว
วันนี้ก็ฝนตกแต่ของขวัญก็อยากเล่นน้ำ
อ้อโตของขวัญแล้วก็มีช่องของขวัญแยกอยู่คนเดียว
อันนี้สมภาพเป็นไฟ
วันนี้ของขวัญเล่นน้ำกับใคร
แล้วปิดขึ้นดิ
ปะปะ
เพียเป้งจะเพิ่มขึ้นแป๊บนึงนะ
ฝนก็ตก ขวานให้ท็อปปิ้งขึ้นเล่นก่อน
หนูจะลองกระโดด
ขวาเอาบอลมาดิ มันเขี้ยวเห็นเฟรนช์ฟรายแล้วมันเขี้ยว
เพียปิ้งดูก่อนได้ไหม
เขาหลอกแม่ของขวัญเขาหลอกแม่
ไหนขึ้นมาค่ะ
ดูก่อนเพียปิ้งเอา
ของขวัญของขวัญ
ไว้ตรงป๊าป๊าหนูจะกระโดด
ขวัญแม่ถามหน่อยว่ารูปชาไข่มุกหรือไอติมอะกับอันนี้อันไหนใหญ่กว่ากัน
อันนี้ใหญ่กว่า
เฮ้ยแม่ว่าเท่ากัน
หนูว่าอันนี้ใหญ่กว่าเพราะมันมีไฟฟ้าที่แบบเฉียงออกมา
เขามาอัพราคาแม่
นี่ผู้ใหญ่เลย
ข้างนอก
อ๋อ
เอาฟ้าเราไปหนูจะกระโดด
อ่ะโดดลงมา
หนึ่ง สอง
<laughs>
มา
ป๊าป๊า
จริงอ่ะอันนี้ต้องลอยได้นะถ้าเธอลอยไม่ได้แต่ว่าเธอ
ถึงว่าฝนตกโอ้ของขวัญฝนตกป๊าป๊าถึงมาเล่นน้ำ
บ้า
<laughs> ขวานไปป๊าป๊าขวานเจ็บป๊าเจ็บ
เจ็บนะ เจ็บ
ป๊าเจ็บนะ
อยู่ ขวานเนี่ยโดน
แม่นมากเลย แล้ว
โดน
เราจะ
วันถึงว่าวันนี้ฝนตกไงป๊าป๊าลงน้ำกับท็อปปิ้ง เอาละค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน